สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เรามา ตอบคำถามนะครับ ตอบคำถาม สำหรับ คำถามบางอย่างที่หลายๆท่านก็อยากจะรู้คำตอบนะครับ คำถามยอดฮิต นะครับคำถามยอดฮิต ที่หลายๆคนก็ชอบที่จะถามนะครับ ว่า เลี่ยมพระ รายได้ ดี ขนาดไหนนะครับ เลี่ยมพระ จะสามารถ เลี้ยงชีพได้ ขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นคำถามหนึ่งนะครับที่ ที่คนชอบถามนะครับ ใน ในคำถามนี้นะครับ ก่อนที่จะตอบ ก็จะต้อง แยกก่อนนะครับว่า คำว่าช่างเนี่ย อาชีพช่างเนี่ยนะครับ คือเราเป็นช่างเลี่ยมใน ในระดับไหนนะครับคือช่างเลี่ยมอาชีพหรือว่าช่างเลี่ยมสมัครเล่นนะครับ คือวิถีการเป็นช่างแต่ละคนนั้นจะต่างกันนะครับ ต่างกัน มันก็เกี่ยวข้องกับ สถานที่ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ คือ คนรู้จักมากน้อยแค่ไหนนะครับ ฝีมือนะครับฝีมือ มีแค่ไหนนะครับความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบครับ มีมากแค่ไหน อันนี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับ ฝีมือเนี่ยพัฒนาได้นะครับ ฝีมือนี่พัฒนาได้นะครับแต่ว่าอัธยาศัยหรือว่า ลักษณะนิสัยของช่างนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นตัว รักษาฐานลูกค้าหรือไล่ลูกค้าก็ก็ส่วนนี้มีส่วนอย่างมากนะครับ ทีนี้ ถามว่าถ้าเราเลี่ยมพระอย่างเดียวนั้น รายได้ จะพอเลี้ยงชีพไหม คือเอาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเลี่ยมเป็นอาชีพแล้วก็มีลูกค้าประจำนะครับ มีลูกค้าประจำ กว่าที่จะมีลูกค้าประจำนี่ผมว่าก็คงใช้เวลา หลายเดือนนะครับเป็นปีนะครับเป็นปีนะครับเป็นปี ถ้าเรามีลูกค้าประจำ เลี่ยม นะครับอยู่บ่อยๆอยู่ตลอดแล้วก็มีคนมา ขาจร เวียนมาเลี่ยมอยู่เรื่อยๆนะครับ เดือนหนึ่ง สมมติว่าเราเลี่ยมได้สามร้อยองค์นะครับ เลี่ยมได้สามร้อยองค์ ก็เฉลี่ยองค์ละหนึ่งร้อยนะครับ เฉลี่ยองค์ละหนึ่งร้อยก็คือ ก็คือ สามหมื่น บาทนะครับ สามหมื่น บาท ทีนี้ก็ต้อง เราก็ต้องตอบคำถามเองแล้วครับว่าถ้า สามหมื่น บาทนี้ เราอยู่ได้ไหมนะครับ เพราะว่า จำนวนเงินเนี่ย กับค่าใช้จ่ายแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับ มันไม่เท่ากัน หรือบางคนอาจจะ เลี่ยมได้แค่ร้อยองค์นะครับ หมื่นบาท หรือร้อยห้าสิบ หรือสองร้อยหรืออะไรก็ตามนะครับ คือการที่จะบอกว่าอยู่ได้ไหมเนี่ยเลี้ยงชีพได้ไหมเนี่ยต้องดูที่ว่าค่าใช้จ่ายของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับ มันไม่เท่ากัน ก็ อย่างผมเลี่ยมเนี่ยนะครับ อย่างผมเลี่ยมเนี่ยคือผมจะมีบัญชีเขียนไว้ ผมจะจดทุกวันนะครับ ว่าวันแต่ละวันนั้นผมเลี่ยมพระเท่าไหร่นะครับ ก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณ ประมาณเดือนละสามร้อยนะครับ ประมาณเดือนละสามร้อยองค์นะครับ โดยประมาณนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ ผมไม่ได้เลี่ยมพระอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ณปัจจุบันนี้เลี่ยมพระก็เป็นแค่ จะบอกว่างานหลักก็ไม่ใช่นะครับ เป็นหลักไม่ใช่นะครับสำหรับส่วนตัวผมนะครับ เพราะว่า ผมทำเรื่องการ เช่าซื้อนะครับ ปล่อยเช่าอะไรต่างๆ เป็นหลักนะครับ เป็นหลักงานเลี่ยมก็จะทำควบคู่กันไปนะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของการเลี่ยมเนี่ยผม ต่อวันนะครับ ผมทำแค่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น งานผมก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย องค์นะครับ ต่อเดือนนะครับ ต่อเดือน แล้วก็ทำอย่างอื่น นะครับ รายได้ทางอื่น เพราะฉะนั้นใน ใน ในส่วนตัวผมนั้นไม่ได้มีปัญหานะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องรายได้อะไรต่างๆ ก็ ก็พอไปได้นะครับ ไม่ ไม่เดือดร้อนอะไร แต่ทีนี้ถามว่าถ้าเป็นช่างทั่วๆไปนะครับ ที่เป็นช่างมือใหม่ หรือว่าใครที่อยากจะเป็นช่างเนี่ย ควรนะครับ ควรจะเริ่มคือเรื่องงานประจำที่ทำหรือว่ามีอะไรทำก็ทำไปนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับ เอาให้ชำนาญ เอาให้เรามีฐานลูกค้าก่อนนะครับ หรือเอาจนชัวร์ๆนะครับว่า เรามีประจำแน่นอนนะครับ เราได้แน่นอนเงี้ยเราค่อย ถ้าใครคิดที่จะลาออกจากงานหรือว่า เอ่อคิดที่จะมาเป็นช่างเลี่ยมเต็มตัวเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นนะครับ ว่าจะต้องเลี่ยมอย่างเดียวนะครับ อย่างผมเนี่ยผม ผมไม่ได้เลี่ยมอย่างเดียวนะครับ ก็ทำในหลายอย่างก็พูดกันไป เพราะว่า ในในความคิดผมนะครับ ช่างเลี่ยมเนี่ยคุณจะเก่งแค่ไหนก็ตามนะ แต่ว่า มันก็มีข้อจำกัดเรื่องเวลานะครับ เรื่องเวลามันจำกัดครับ มันจำกัด วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง ทำงานอย่างมากก็สิบแปดถึงสิบสี่ สิบห้าชั่วโมงแค่นั้นนะครับมันก็ต้องพักก็ต้องอะไร มันก็มีวงจำกัดได้แค่นี้นะครับถ้าเร่งเกินไปมันก็เหนื่อยนะครับผมก็เลยไม่ได้เอาเรื่องเลี่ยมพระนี่เป็นหลักอะไรหรอกครับในในส่วนตัวผมนะครับ ผมก็มีขาประจำขาจรคือมีทุกวันอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเลี่ยมอะไรต่างๆมีทุกวัน แต่สำหรับท่านท่านใหม่ที่คนใหม่ที่ยัง ยังคิดจะเริ่มนะครับก็อย่าไปกลัวนะครับอย่าไปกลัว เราทำจนเก่งจนชำนาญนะครับทำจนคนรู้จักเดี๋ยวมันก็มีครับเดี๋ยวมันก็มีเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่มีใครที่ เป็นช่างแล้วจะมีลูกค้าเลยยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็เอาว่าเลี่ยมพระโดย ทั่วๆไปนะครับ ผมพูดถึงช่างมืออาชีพนะครับผมพูดถึงช่างมืออาชีพนะ เอ่อก็หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นต้นถึงหมื่นกลางนะครับต่อคนนะครับ ต่อเดือน เอาว่า สี่ห้าหมื่นบวกลบนะครับ อันนี้ที่เขาทำแบบอาชีพแบบ คือทำแบบเต็มที่นะครับสี่ห้าหมื่นนั้นมันได้อยู่แล้วละครับมันมันได้อยู่แล้วสี่ห้าหมื่นได้แน่นอนนะครับ ถ้าทั่วๆไป อย่างเป็นระดับ อย่างผมเนี่ยถือว่าเป็นระดับต้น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 ในที่นี้คือ ไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ได้ทำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นหลักหมื่นต้นนะครับจะเป็นหลักหมื่นต้นต่อเดือนนะครับต่อเดือนเพราะว่าผมคิดว่าทำอย่างอื่น ปล่อยเช่าบูชาพระมันมันได้เยอะกว่านะครับมันได้เยอะกว่าผมก็เลย ให้เวลากับการเลี่ยม ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าทำอย่างอื่นนะครับ แต่ก็ทำไปควบคู่กันไปนะครับผมทำ คือผมทำหลายอย่างนะครับ ผมทำหลายอย่าง อันนี้ก็เดินน้ำยานะครับเดินน้ำยาไป ของผมไม่มีงานเร่งด่วนไม่มีนะครับ ไม่มีนะจะเป็นงานที่ ต้องเอามาทิ้งไว้นะครับ เอามาทิ้งไว้เพราะฉะนั้นในคำถามนี้นะผมก็ตอบแบบ กลางๆไว้นะครับว่า ถ้าถึงขั้นที่ว่าเราเป็นมืออาชีพแล้วเนี่ย หมื่นกลางนะครับได้แน่นอนนะครับได้แน่นอน ถ้าเราเก่งจริงนะครับเราเก่งจริงเรามีความสามารถถึงก็ได้อยู่ที่ความสามารถเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้น จะตอบ แบบว่ามั่นใจแล้วว่าเท่านั้นเท่านี้เนี่ย ก็คงพูดยากนะครับองค์ประกอบมันต่างกันนะครับ ทีนี้เรื่องของ ต้นทุนนะครับ ต้นทุนในการเลี่ยมพระเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเป็นต้นทุนเรื่องของวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยไม่แพงนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ มีเงิน สามพัน บาทเนี่ยเพราะว่าเปิดร้านได้เลยนะครับ มีเงิน สามพัน เนี่ยเลี่ยมพระได้เลยนะครับ ก็ถือว่าถูกนะครับก็ถือว่าถูกแต่ว่าที่แพงที่สุดก็คือประสบการณ์แล้วก็ ฝีมือนะครับ ประสบการณ์และฝีมืออันนี้แพงนะครับ มันไปหาซื้อไม่ได้ตามเซเว่นนะครับเราต้องฝึกเอาเอง ทั้งความไว้เนื้อเชื่อใจอะไรต่างๆนะครับเราก็ต้องฝึกเอาเองนะ อันนี้ก็ เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นการเล่าสู่กันฟังว่าเผื่อว่าท่านใดอยากจะเป็นช่างนะครับ จะได้ตัดสินใจ ผมพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับ เลี้ยงชีพได้แน่นอนนะครับแต่ว่าเราต้องเป็นช่างจริงๆนะครับต้องเป็นช่างจริงๆนะ เป็นช่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็สำหรับคนที่ อยากจะฝึกนะครับก็เรียนรู้เอานะครับใน มีแหล่งเรียนรู้หลายสิ่งหลายที่นะครับหลายที่เราก็เรียนรู้เอาก็แล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ต้องการอยากเป็นช่าง ประสบความสำเร็จนะครับแล้วคลิปต่อๆไปผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์อะไรอีกหลายๆอย่างเกี่ยวกับการ เป็นช่างเลี่ยมเนี่ยแหละครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ